สวัสดีจ้า มื้อนี้นะคะก็สิออกไปข้างนอกคนเดียวนะคะพี่น้องไปย่างเหรียญก่อนนะคะ เดี๋ยวไปถ่ายยังไม่ให้ชมกันนะคะพี่น้อง พ่อน้องอีซ่าพาลูกไปเล่นนะคะ ก็เลยมาสวัสดีทุกคนนะคะ พี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลา เอ่อบ่ายสองเกือบบ่ายสามตุรกีนะคะ พี่น้อง แดดกำลังดีนะคะ พันก็เสร็จงานบ้านแล้วก็เลย ออกมาข้างนอกว่าสิไปซื้อของนะคะ พี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันแรงงานนะคะคือกันกับบ้านเฮาล่ะค่ะพี่น้อง วันแรงงานกับวันหยุดของตุรกีคือกันนะคะ ได้ออกมาย่างเล่นคนเดียวชิวๆนะคะมื้อนี้ พันก็บ่รู้นะคะว่าตุรกีก็เป็นวันแรงงานคือกันนะคะพี่น้อง อ๋อสงสัยเป็นวันแรงงานทั่วโลกแล้วเนาะค่ะเนาะ เป็นวันหยุดแรงงานนะคะ แห่งชาตินะคะพี่น้อง มื้อนี้คนก็คึกคื้นนะคะพากันออกบ้านบรรยากาศดีแน่อย่างแน่นะคะพี่น้อง พันว่าสิไปหาซื้อ ชุดชั้นในค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันต้อง อยากไปคนเดียวนะคะเป็นส่วนตัว สองมื้อที่แล้วน้องอีซ่ากับไข่นะคะ มื้อนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะคะพอพาออกบ้านได้แล้วนะคะ สองมื้อที่แล้วอ่ะ พันเอา ปลาหมึกให้ลูกกินนะคะพี่น้องปลาหมึกทอดนะคะ ปกติก็เคยกินอยู่นะคะแต่ว่ารอบนี้กินแล้วอีซ่าอ้วกแตกนะคะพี่น้อง อ้วกแตกอ้วกแตกนะคะ สงสัยสิให้กินอีกบ่ได้สงสัยน้องสิแพ้นะคะท้องอาจสิยังรับบ่ได้นะคะเนาะ ประเทศตุรกีนะคะพี่น้อง เป็นประเทศที่น่าอยู่มากๆเลยนะคะอีกประเทศหนึ่งนะคะ มาอยู่แล้วก็ชิวๆนะคะพี่น้องสบายๆนะคะ เสียแต่ว่าตอนนี้เรทเงินตุรกีบ่ดีแค่นั้นแหละนะคะพี่น้องอย่างอื่นก็ดีเบิดนะคะ ดีทุกอย่างค่ะพี่น้อง ผู้บ่าวก็หล่อนะคะผู้สาวก็สวยนะคะ ผู้ใดที่ว่าสิมาหาแฟนอยู่นี่ก็โอ้สเปคของสาวๆเลยล่ะค่ะหนุ่มตุรกีนะคะ แต่ว่า ประเทศใดก็มีทั้งคนดีคนบ่ดีนะคะพี่น้อง ต้องเลือกเอาดีๆนะคะ ถ้าเศรษฐกิจดีนะคะพี่น้องตุรกีก็ เพียบพร้อมเลยนะคะน่าอยู่ค่ะพี่น้อง สวนสวนนี่ต้นไม้เขียวชอุ่มดีดีนะคะพี่น้อง สวนของโรงพยาบาลนะคะ พันทายอยู่ข้างนอกนะคะพี่น้อง ทายอยู่ข้างนอกนะคะ กับบรรยากาศดีนะคะ บรรยากาศดีนะคะแบบ มีที่นั่งเล่นมีมานั่ง เป็นตาแบบว่ามาตำบักหุ่งปิกนิกอหย่างซี้นะคะเนาะพี่น้อง สวัสดีทุกคนนะคะทักทายทุกคนจากประเทศตุรกีค่ะ ช่วงนี้นะคะ เพิ่นหาเสียงกันนะคะพี่น้องย่างไปใส่ก็เปิดเพลงนะคะเปิดเพลงของตุรกีนะคะรถหาเสียงแน่อย่างแน่นะคะพี่น้อง และดูคึกคืนนะคะ ยิ่งไม่เป็นวันหยุดแห้งคึกคืนค่ะคนหลายค่ะพี่น้อง ตุรกีก็รอคอยการเลือกตั้งใหม่นะคะพี่น้องเพิ่นก็อยากได้ประธานาธิบดีคนใหม่กันนะคะ ยังมาลุ้นกันนะคะว่าสิได้คนใหม่หรือคนเก่านะคะพี่น้อง ก็สิลุ้นกันคือบ้านเฮาล่ะค่ะเนาะ มื้อนี้พันก็มาเซ็นเตอร์คนเดียวนะคะพี่น้อง มาย่างเล่นนะคะ มาซื้อของมาซื้อของกินมาซื้อของใช้นะคะพี่น้อง ย่างมาเล่นคนเดียวค่ะ สีส้มๆนี่ร้านดูลุ่มนะคะร้านดูลุ่มที่ว่า พันมากับน้องอิสาประจำนะคะ มีร้านอาหารอยู่หม้องใดก็พากันไปนั่งเบิดแล้วนะคะพี่น้อง แต่ว่าไกลกว่านี้ก็บ่ได้ไปนะคะ แต่ว่าสังเกตอยู่หาดริมคอยนี่ร้านอาหาร ร้านอาหารก็หลายอยู่นะคะแต่ว่าเราบ่ค่อยได้ไปแค่นั้นเองนะคะ ร้านอาหารหลายแล้วก็ ตู้ เอ ที เอ็ม นะคะตู้ เอ ที เอ็ม หลายธนาคารหลายนะคะ ไปรษณีย์หลายนะคะ ความสะดวกสบายเพียบพร้อมนะคะพี่น้อง บ่มีหยังที่แบบว่าขาดตกบกพร่องนะคะอยากได้หยังมีเบิดนะคะ อยากได้หยังอยากกินหยังก็มีเบิดทุกอย่างนะคะ พันก็ อยู่ได้นะคะพี่น้อง หมู่พันนะคะมาบอกว่าอ่า มาอยู่มาอยู่แบบนี้อยู่ได้แบบใดนะคะแบบว่าอยู่แต่คล้ายๆอยู่ในป่าเลยนะคะพี่น้องมันเป็นเมืองน้อยๆนะคะสิไปไสแบบว่าถ้าบ่มีรถส่วนตัวก็คือ นั่งรถบัสไปนะคะพี่น้องหมู่ก็เลยว่า อยู่ได้จั่งใดวะเงียบขนาดนี้นะคะเพราะว่าตอนสมัยสาวๆเราก็ เที่ยวแต่ในอิสตันบูลนะคะพี่น้องในเมืองกันนะคะหมู่ก็เลยว่า <laughs> อยู่ได้จั่งใดอยู่แบบเงียบๆแบบนี้นะคะ พันก็บอกว่าอยู่ได้ถ้าคนแบบ บ่คิดสิไปไสเพราะว่าทุกมื้อนี้พันอายุสี่สิบกว่าแล้วนะคะก็บ่คิดว่า จะต้องไปเที่ยวอิหยังมากมายนะคะพี่น้องก็อยู่แบบ พอเพียงนะคะอยู่ได้ ไปข้างนอกมานะคะพี่น้อง มื้อนี้ไปข้างนอกมาได้คุกกี้มานะคะพี่น้องคุกกี้น่ากินมากเลยค่ะ ตุรกีนี่ก็ขึ้นชื่อเรื่องขนมหวานนะคะพี่น้อง นานาประเภทนะคะขนมหวานหลายอีหลีค่ะพี่น้องเยอะมากเพราะว่า คนตุรกีนิยมกินชาเนาะค่ะกินชากินกาแฟนะคะเนาะก็สิมีขนมแก้มนะคะ อันนี้น้องอีสามักนะคะก็เลยซื้อมาหลายจักหน่อยนะคะสีส้มๆนี่นะคะ คุกกี้น่ารักน่ารักนะคะ เอามากินกับกาแฟกินกับชานะคะพี่น้อง แซ่บนะคะบ่หวานมากนะคะ เป็นใส่ผลไม้นะคะ ใส่ส้มใส่สตรอเบอรี่จังซี่นะคะพี่น้อง น้องอีซ่ามากินค่ะ พรรณก็มากินคือกันนะคะ ใส่ผลไม้นะคะแซ่บเฮ็ดเองนี่ก็บ่ค่อยแซ่บคือซื้อเพิ่นกินนะคะ พี่น้อง <laughs> เคยลองหัดเฮ็ดแล้วนะคะบ่ได้เรื่องเลยนะคะ <laughs> ก็เป็นคุกกี้แบบหัดเฮ็ดธรรมดาพอกินได้นะคะ แต่บ่แซ่บคือเขานะคะ ก็เลยไปซื้อเพิ่นมากินนะคะ พี่น้องอิหยังที่ซื้อเขากินมันแซ่บหลายค่ะ หน้าตาเป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง กับข้าวแลงง่ายๆค่ะมื้อนี้ พาสต้านะคะ พาสต้าสลัดนะคะ แตงกวาใส่มะเขือเทศแล้วก็บีบบักนาวใส่นะคะ พี่น้องปรุงรสด้วยเกลือนะคะ แค่นี้นะคะ เอาแซ่บๆนะคะ ตามใจนะคะ อันนี้ก็เป็นซุปแบบตุรกีนะคะ ซุปอ่าเป็นซุปถั่วนะคะ พี่น้อง ซุปถั่วเฮ็ดเองค่ะ กินกับโยเกิร์ตน้ำนะคะ พี่น้อง กินกับโยเกิร์ต โยเกิร์ตนมนะคะ เนี่ยค่ะกับข้าวมื้อนี้นะคะ พี่น้อง อาหารเย็นง่ายๆนะคะ ฝีมือเจ้าของนะคะ พี่น้อง